อย่าลืมกดไลค์วิดีโอให้ผมด้วยนะครับ พยายามเก๊กเสียงพระเอกให้หล่ออย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าทำได้แค่นี้นะครับ เสียงมันแตกครับผม ขอขอบคุณนะครับ คุณธนากร 1.05 บาท คุณธนากรอีกเช่นเคยขอบคุณมากนะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับ คุณสุวพัฒน์33 บาท ไม่มีข้อความมาขอบคุณมากนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ผมด้วย หานี่เจ้าเป็นใครกันแน่ เหตุใดกันจึงได้รู้เรื่องเกี่ยวกับตำราจันทาสงัด ตัวเจ้านั้นเคยอ่านมาก่อนหรืออย่างไรกัน <laughs> นี่เจ้านะไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าแต่ว่านะตำราจันทาสงัดนั้นตรงตามความต้องการของเจ้าหรือไม่กันล่ะ อ๋อแน่นอน มันต้องใช่อย่างนั้นอยู่แล้ว ว่าแต่ว่าข้าจะรู้ได้อย่างไรกันล่ะว่าเจ้านั้นไม่ได้หลอกลวงข้า เฮ้ย หาเจ้าเด็กนี่ส่งสัญญาณเสียงพูดคุยกับข้าส่วนตัวอย่างนั้นเหรอ ไหนขอข้า จะส่งมันมา ส่งตำราจันทาสงัดที่สมบูรณ์นั้นให้กับข้า มาเดี๋ยวนี้เลย นี่เจ้านะใจเย็นๆก่อนสิ ไปที่ตรงนู้นเขียนใบสมัครเข้าร่วมยังเมืองหวูเฉิงของเจ้าก่อนสิ หลังจากข้าตรวจสอบแล้วข้าจะส่งคนไปตามเจ้ายังภายหลัง <laughs> ไม่มีปัญหาว่าแต่ว่าที่สมัครนั้นอยู่ตรงไหนกันล่ะ ทางนี้เจ้าค่ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เองข้าต้องการเข้าร่วมเมืองหวูเฉิง ส่งมันมาสิ ใบขอสมัครอะไรกันนะส่งมันมาข้าจะเขียนเอง หาเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เหตุใดกัน ชายผู้นั้นจึงได้มีท่าทีแปลกๆกัน หานี่มันเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ จอมยุทธขั้นที่5ระดับ9ดาวผู้นั้นกำลังเข้าร่วมยังเมืองวูเฉิงจริงๆ นั่นนะสิ ชายที่แข็งแกร่งเช่นนั้นจะเข้าร่วมเมืองเล็กแห่งนี้ข้าแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย แบบนี้ดูท่าว่าจะชักช้าไม่ได้แล้ว ส่งใบสมัครมาให้กับข้า ข้าต้องการเข้าร่วม แม้แต่จอมยุทธขั้นที่5ระดับ9ดาวก็เข้าร่วม ไม่มีเหตุผลที่ต้องคิดให้เสียเวลาอยู่แล้วย่า เฮ้ย จะทำบ้าอะไรวะ จะต่อแถวสิต่อแถว จะมาแซงคิวข้าทำไม เฮ้ย หลีกไปนะเว้ย นี่แม่นาง ข้าน่ะแข็งแกร่งนะ เลือกข้าเข้าร่วมเมืองวูเฉิงก่อนเถอะ เฮ้ย ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย นี่หยุนเซียว เหตุใดกัน เพียงแค่คำพูดของเจ้าไม่กี่คำ สามารถสยบจอมยุทธขั้นที่5ระดับ9ดาวได้เลยอย่างนั้นเหรอ แล้วว่าแต่ว่าตำราจันทาสงัดที่พวกเจ้าทั้งสองคนคุยกัน มันคืออะไรกันแน่นะ เฮ้ย มา เดี๋ยวข้านะจะอธิบายให้ฟังเอง ข้านั้นเห็นบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับร่างกายของชายผู้นั้น และเม็ดยาพลังหยวนอันบริสุทธิ์ที่เขาต้องการนั้น มันเป็นเพียงแค่ยาที่ช่วยบรรเทาอาการของเขาก็เพียงเท่านั้น ส่วนตำราจันทาสงัดเป็นสิ่งที่สามารถรักษาเขาให้หายได้อย่างสมบูรณ์ เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้เอง หา นี่เขาสามารถล่วงรู้ความลับของจอมยุทธขั้นที่ 5 ระดับ 9 ดาวได้ง่ายดายถึงเพียงนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เอ้ย หยุนเซียว เจ้าคงจะเห็นคนที่มาเข้าร่วมอย่างเมืองหวูเฉิงที่อยู่ข้างนอกนั่นแล้วสินะ เมืองหวูเฉิงนั้นโดยปกติแล้วทำการค้าขายเป็นหลัก จริงอยู่ว่าสามารถต้อนรับคนได้มากมาย แต่ว่านะ การที่พวกเขาต้องอยู่ที่เมืองแห่งนี้เป็นเวลานาน เราจะสามารถให้ที่พักและสิ่งของอำนวยความสะดวกกับพวกเขาได้ครบถ้วนได้อย่างไรกันล่ะ หรือว่าเจ้านั้นคิดจะขยายเมืองออกไปอีกหรืออย่างไรกัน แต่นี่แม่นาง อาหารและที่พักของข้าจะได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงหรือไม่กัน ว่าแต่ว่านะ แล้วพวกข้านั้นจะมีเงินใช้ในแต่ละเดือนอย่างนั้นใช่หรือไม่กัน แล้วหินล่ะ หินศิลาหยวนระดับสูงต้องมีใช้ทุกเดือนเลยใช่หรือไม่ นี่ตาแก เรื่องนั้นน่ะท่านไม่ต้องกังวลไป แน่นอน พวกเรานั้นต้องขยายเมืองออกไป แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอะไรมากมายนักหรอก ท่านอย่าได้กังวลไป ข้าน่ะจะเตรียมการสำหรับคนเหล่านี้เอง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของเมืองหวูเฉิงในตอนนี้ก็คือ พลังที่แข็งแกร่งต่างหากล่ะ ในตอนนี้นั้นระดับพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเมืองหวูเฉิงที่พวกเรามีก็คือจอมยุทธขั้นที่ 5 ซึ่งนั่นก็มีเพียงแค่ผู้บัญชาการเฉียว ปู่ของข้า และสัตว์ร้ายหน้าขนตนนั้น ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของพวกเราในตอนนี้ก็คือ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับพวกท่านทุกคนในที่แห่งนี้ ฉีฮั่นโตก็ถือว่าเป็นจอมยุทธขั้นที่ 5 อีกคน แต่ว่าต้องรอการตรวจสอบก่อนว่าเขานั้นสามารถไว้วางใจได้ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถเป็นคนที่เชื่อถือได้แล้วก็ข้าได้เตรียมแผนการให้กับเขาและผู้บัญชาการเฉียวก้าวเข้าสู่ขอบเขตอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 6 หา นี่นายน้อยหยุน ขอบเขตอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 6 อย่างนั้นเหรอ ข้านั้นเพิ่งก้าวเข้าสู่จอมยุทธขั้นที่ 5 ระดับ 9 ดาวเมื่อไม่นานนี้นี่เอง อีกทั้งความแข็งแกร่งและความเข้าใจในตอนนี้ข้านั้นยังมีมากไม่เพียงพอเลยด้วยซ้ำ คงต้องใช้เวลาในการฝึกฝนอีกสักประมาณ 5 ถึง 10 ปี เป็นอย่างน้อยถ้าเกิดว่าโชคดีแล้วนะ ว่าแต่ว่าสัตว์ร้ายหน้าขนตนนั้นคือข้าอย่างนั้นเหรอ 5 ถึง 10 ปีอย่างนั้นเหรอ นี่ ผู้บัญชาการเฉียว ท่านอย่าได้กังวลไป มีข้าอยู่ตรงนี้ อย่าพูดถึง 5 ถึง 10 ปีเลย 5 ถึง 10 วันก็เพียงพอแล้วสำหรับการฝ่าฟันของท่านนะ ทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ถือได้ว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองหวูเฉิงแห่งนี้แล้ว และก็ถือได้ว่าพวกท่านนั้นเป็นสมาชิกหลักของเมืองหวูเฉิง นั่นก็หมายความว่าความภักดีของพวกท่านนั้นมีมากมายกว่าผู้คนที่เพิ่งมาสมัครเข้าร่วมอย่างเมืองหวูเฉิงของพวกเรา จริงอยู่ว่าการเปิดรับสมัครนั้นมีจอมยุทธขั้นที่ 4 ถึง 2 คน แต่ว่าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบพวกเขาสักระยะ เอาละตอนนี้นั้นพวกท่านอย่าได้ขัดขืนการตรวจจับของข้าล่ะทำจิตใจให้สงบซะ อย่าปฏิเสธการเข้าถึงสามัญสำนึกของข้า เอาละนะ เดี๋ยวข้านั้นจะพาพวกเจ้าเปิดโลกกว้างเอง ไปยังพื้นที่สวรรค์และโลกที่ข้านั้นได้สร้างขึ้น